วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสังเกตต้นมะละกอ ซึ่งผมก็ปลูกมาพร้อมๆกันนะครับ แต่ลักษณะของลำต้นนี้จะดูแตกต่างกัน ก้านใบนั้นจะออกยาวและสั้นไม่เหมือนกัน นี่นะฮะ ตรงนี้คือในส่วนที่ผมให้ดูนะครับ ก็สั้นนิดเดียวนะฮะ เป็นลักษณะอ้วนๆป้อมๆ ถ้าใครพอจะรู้นะครับ ก็แนะนำหรือบอกด้วยนะครับ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมะละกอที่เป็นตัวเมียหรือจะเป็นกระเทย ก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือก้านของมะละกอนะครับ ที่มีก้านยาวมาก แต่ลักษณะมะละกอตรงนี้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นมะละกอตัวผู้นะครับ เพราะว่าดูแล้วนี่นะฮะ กว้างมากเลยนะฮะ หลังจากที่โตได้ที่แล้วนะครับ ก็จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะมีผลเป็นลักษณะเช่นไรนะครับ อันนี้คือผมตั้งข้อสังเกตอยู่ในชุดเดียวกัน แต่ลักษณะก้านใบนะครับ จะไม่เหมือนกันเลย เนี่ยดูความแตกต่างตรงนี้นะฮะ สั้นนิดเดียวเองนะฮะ แล้วอ้วนด้วย ส่วนทางด้านนี้นะฮะ ยาวเห็นไหมนี่ คนละกระถาง หากดูแล้วชื่นชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ในช่องโชคชวนชมสาระดี ขอขอบคุณมากเลยครับ